ฮะ อะไรกัน นี่มัน เออ ว้า เสร็จฉันละ ว้า เดี๋ยวกูเขียนเดธโน้ตหน่อย อย่า เฮ้ย มึงว่ามันตายไหม ไม่รู้อ่ะ เจ้าบ้านั่น เจ้าเรียวมะ เสพยาเกินขนาด เฮ้ย อะไรกัน ไม่นึกเลยว่ากัญชาจะทำให้คนเป็นบ้าได้ขนาดนั้น ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เราไม่รอดแน่